ให้ดอกไม้หาเรื่องไปเจอไม่เคยเว้นวัน คำพูดทุกคำเลือกสรรให้เธอรู้สึกดี เธอทำวันนี้ไหมเธอชอบอะไรหามาให้ทันที ทำเรื่องที่เขาว่าผู้หญิงจะมีใจ หนังสือทุกเล่มที่ดูอ่านแล้วทำตามมันไปก็ยังเก่า ปรึกษาคนที่ว่ารู้อีกคนก็ดูไม่มีความหมายไม่เคยได้ใจ ของเธอจะต้องทำยังไงให้เธอมารักถามเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้เธอไปฉันเหนื่อยใจแล้วก็ยังโดนมันอย่างนี้หาทางออกไม่เจอเห็นใจเธอนะรบกวนเธอมาแนะนำวิธีจะยากเท่าไรฉันยินดีทำให้เธอ
โอ้โห
โอ้โห
เยี่ยมมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึงครับน้องริทเรืองฤทธิ์สิริพานิชหรือริทเดอะสตาร์ครับ
สวัสดีครับ โอ้น้องริทครับเมื่อกี้พี่เห็นน้องริทเต้นแล้วแบบสุดยอดมากน่ารักมากมิน่าแฟนคลับถึงทั่วบ้านทั่วเมืองขนาดนี้
เอาไหมครับ
สอนหน่อย
สอน
เอาสอนหน่อยสอนหน่อยทำทานหน่อย
ได้ครับได้
ยังไงครับ
ทำทานหน่อย
อะไรครับ
จะต้องทำยังไงให้เธอมารักถามเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหม
ช่วยตอบได้ไหม
ยิ้มให้เธอไป จนเหนื่อยใจแล้วก็ยังโดนเมินอย่างนี้
เอออ๋อ
ง่ายไหม
ยาก คือโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวนะ ทำแล้วมันไม่น่ารักเท่าเขาทำไมอ่ะ
คือใช่แต่เวลาน้องริททำเนี่ยดูเหมือนว่าได้มอบความรักให้ใครต่อใครนานาแต่คุณเต๋อทำเหมือนจะเอาไปจิ้มใครสักคนเนี่ยเหมือนจะไปจิ้มตาใครอะไรเงี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ ทำไมอ่ะก็นี่ไง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
มีป่ะ
ท่าอะไรครับ
ไม่มีเหรอครับ
สะบัดเฮาเลยครับท่านี้
โอ้ แต่ว่าเห็นน้องริทแบบเต้นออกมาได้เจ๋งขนาดนี้เนี่ย
ฮะ
ครับ
ฝากหน่อยดีกว่าถ้าอยากจะเป็นเจ้าของเพลงเนี่ยทำไงอ่ะ
อ๋อถ้าใครอยากเป็นเจ้าของเพลง How to ของริทนะครับก็
ครับ
ซื้ออัลบั้ม The Star 6 ได้เลยนะครับตอนนี้ก็วางแผงทั่วประเทศไทยแล้วนะครับหรือว่าไม่งั้นก็ใครอยากดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือนะครับก็สามารถกดดอกจัน123แล้วก็5009แล้วกดโทรออกก็คือจะมีเพลงทุกเพลงในอัลบั้ม The Star 6 ให้ดาวน์โหลดกันเลยครับ
เมื่อวานนี้นะคะ คนเมืองเพชรก็ต้อนรับน้องริทเป็นอย่างดีเลยค่ะ น้องริทได้รับภารกิจจากคนเมืองเพชรให้ไปพากเรือ แต่ก่อนที่จะพากเรือนั้นนะคะ น้องริทจะต้องไปเรียนรู้การพายเรือก่อนค่ะ จากฝีพายมืออาชีพเลย จากนั้นน้องริทก็เริ่มพากเรือไปแล้วหนึ่งคู่ค่ะ แต่พากเรือคู่แรกก็ดันล่มซะงั้น แล้วคู่ต่อไปจะเป็นยังไงห้ามพลาดนะคะ กับภารกิจพากเรือของน้องริทวันนี้เลยค่ะ
เขาบอกว่าให้เขาว่าอาจจะให้ริทพากตรงมันจะมีแบบห้าคนพากแล้วริทพากเป็นคนสุดท้ายตอนแรกอาจจะพากมันมาแล้วพอริทพากปุ๊บอาจจะ drop เลยก็ได้ อาจจะเงียบเลยก็ได้
ใหญ่กว่าเดอะสตาร์
เขาพูดเร็วมากพูดเร็วมากๆ
ลองดู
สองฝั่ง
โอ้ ลองดูครับ
เที่ยวนี้ริทเดอะสตาร์จะพากเรือ
จอมราชันครับ
รุ่นแรกรุ่นแรกทั้งคู่ครับ ริทเดอะสตาร์เขารุ่นแรกพวกเรารุ่นแรก
เอายังไงใครเอาก่อนเลย
โอ้ มาแล้วจ้าให้น้องฤทธิ์ให้น้องฤทธิ์อยู่ไว้สุดท้ายให้น้องฤทธิ์อยู่ไว้สุดท้ายหมายแรกเอาเลยหมายแรกตามสบายแล้ว
ร่องน้ำแดงเรือดีมีคำแล้วจอมราชันร่องน้ำแดงไทยบนกับเรือเพชรนางพญาอยู่ร่องน้ำกันต่างคนมีใครยอมใครมากรรมการสลัดธงขึ้นฟ้าเปิดไปภายในแรงแรงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจากแสงนี้มามีคำแล้วจอมราชันจอมราชันพยายามเล็กน้อยยังไม่มากไปเมื่อร่องน้ำตรงนี้ในน้ำเรือดีเพชรนางพญาเพชรนางพญากันไปก่อนชวนดีตลอดผมเรือเป่าลงขอพวกมาแล้วร่องน้ำแดงมาเล็กน้อยมีคำแล้วจอมราชันพยายามแสงนี้ภายนี้แต่ว่าเพชรนางพญากัดไม่ปล่อยเอาละโว้ย
จอมราชันเพชรนางพญา
เอาละว่าเชิญเธอแล้วว่า
เอาเลย
บอกว่าเพชรนางพญา
ไม่มีใครช่วยเลยเหรอครับ
ราชันไม่รอไม่ชอบเปิดไปไปแรงสู้จับมาน้ำปลากระดึงใจถึงน้ำโอ้โหจับมาจับตาลองน้ำลองเรือบอกว่าเพชรนางพญาภายแรงจับแดงจับแดงจับแดงได้
แสงได้หรือไม่ได้แสงได้หรือไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ผมพ้นสะพานขึ้นมาแล้วเพชรนางพญาเริ่มจะสับเกียร์สี่ที่ไปที่5พาไปที่6ไปที่7 10 6 8 0 8 7 12เอาหนีตับแดงขึ้นมาแล้วจอมราชันเริ่มจะสับเริ่มจะบี้เริ่มจะ จี้มาจะตีแล้วเว้ยจอมราชันเริ่มจี้เพชรนางพญาหนีแล้ว
ว่าจะหนีได้ตลอดยอดฝั่งไม่เอาที่โผล่พวดประมาณ300 เมตรดูที่ว่านี่จะพาไปสุดท้ายมันด้วย
นางพญามันนำนางพญานำอยู่
พยายามไล่
นี่ก็บอกว่านางพญาหนีนางพญาหนีจอมราชันตาม
เอาละครับตอนนี้เพชรนางพญานะครับตามมาแล้วครับตามมาแล้วครับส่วนจอมราชันตามมาติดตามมาติดครับจะไล่ทันไหมจะไล่ทันไหมทันไหมหนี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 เอาเข้าแล้วครับเข้าแล้ว
ตามจริงเนี่ยถ้านั่งอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะคิดไม่ออกครับว่าพูดอะไรแต่พอเอาจริงๆแล้วเดี๋ยวจะมีคำพูดอะไรไม่รู้ออกมาจากจินตนาการครับมันจะมาเอง
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้น้องนิดแค่100 เมตรพอแต่ว่า200 เมตรเดี๋ยวจะน้องนิดจะไม่ไหวขอรับเรือยาถอนตะวันทีน่าถอนตะวันหนีมาแล้วล่องน้ำแดงเริ่มหมดเริ่มขยับหนีมาว่ายังไงมัดชานุมัดชานุล่องน้ำน้ำเงินบนขยี้จี้มาแล้วจี้มาทันไม่ทันล่องน้ำน้ำเงินมัดชานุรัชานุนำมาแล้วนำมาแล้วว่ายังไงทีน่าถอนตะวันหนีหนีแล้ว
เอามาแล้วครับแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินกำลังมาแล้วครับแข่งกันไปแข่งกันไปสู้สู้บึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดพายให้เร็วพายให้เร็วพายให้เร็วนะครับตอนนี้
ธิดาสอนสวรรค์ธิดา
สูสีมาก ที่ดาสอนสวรรค์นะครับนำมาแล้วนำมาแล้วเอาใกล้เข้าเส้นชัยแล้วเอาหนึ่งสองเข้าไปแล้วครับ
เข้า ขอเสียงตบมือให้น้องนิกเที่ยวครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคร้ับ
โอ ต้องใช้
โอ้โห เรียกได้ว่าเก่งเลยนะครับเนี่ยผมชอบมากตอนนี้ยึดบึ้ดจังบึดบึดจังบึดบึดจังบึดบึดจังบึดเนี่ย
เออ
เก่งมากเลยขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ
สุดยอดสุดยอดจริงครับ
เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณครับตามจริงก็ มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกครับก็คือเราก็
ฮะ
ทำตามที่พี่ๆนักพากย์เขาแนะนำมาเฉยและไอ้บึดจำบึดบึดจำบึดเนี่ยมันก็ออกมาโดยสัญชาตญาณมายังไงไม่รู้
ฮะ ฮะ อ๋อเหรอ
คือเราดูจริงๆเนี่ยเหมือนมันจะแบบเอ๊ะเราจะพูดได้ไหมแต่พอเอาจริงๆคือ
ฮะ
อ่ะ
มันจะแบบอะไรก็รู้มาตาม feel เองอะดูจาก feel แข่งเรือมันจะแบบบึดจำบึดบึดจำบึดอยู่หลังเรือ
อ๋อ เออดีนะครับแต่จริงๆถือว่าเก่งมากเลยนะครับ
ใช่ใช่
สุดยอดเลยแต่ว่าช่วงหน้า
ฮะ
ครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าช่วงหน้านะครับผมจะนำเรือที่ได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
มาที่กลางสี่แยกแห่งนี้ครับ
อื้อหือ
นี่ครับแต่ว่า
ครับ
เรือยาวมากเลยนะครับ
อ้าว ก็สี่แยกนี้สี่แยกแปลกดีนะครับ
ยาว
เล็กๆสี่แยกไม่ใหญ่ๆสี่แยกทำ
พี่เต๋อครับในเมื่อพี่เต๋อพูดขนาดนี้แล้วนะครับเอาเรือยาวมาขนาดนี้แล้ว
ครับ อ่ะ
ลิก็ว่าเรามาพากเรือกันเลยดีไหมครับ
ฮะ
เฮ้ย เคยพลาดเลยเหรอ
ใครอยากฟังพี่เต๋อกับอาปูพากเรือบ้างครับขอเสียงหน่อยครับ
ฮะเดี๋ยว
เอ้ย เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
ไม่เคยพลาด
ไม่ต้องพูดครับ
เดี๋ยว
ช่วงหน้าห้ามพลาดไปดูกันครับพากเรือ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เขาเรียนยังไงเขาเรียนมาทั้งวัน